สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้ในชั้นป .ห้า นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการวาดภาพนะคะ มักมีอยู่หลายชนิด ที่นักเรียนจะต้องทำการรู้จักเข้าใจวิธีการใช้และวิธีการเก็บวัสดุอุปกรณ์ เพื่อที่นักเรียนจะได้นำวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้งานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่สำคัญก็คือกระดาษวาดเขียนนะคะ ใช้สำหรับวาดภาพระบายสี มีหลายแบบด้วยกันนะคะ กระดาษวาดเขียนเราก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือแบบเรียบนะคะ แบบเรียบสำหรับใช้สีไม้นะคะ หรือผลงานที่เราต้องการพื้นผิวเรียบเนียนนะคะ เหมาะสำหรับสีไม้หรือจะเป็นการแรงเงา หรือจะเป็นการวาดเส้นนะคะ แบบที่สองคือกระดาษแบบขรุขระสำหรับสีที่ต้องการใช้น้ำเป็นส่วนผสม อย่างเช่นใช้กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะคะ ต่อไปเป็นดินสอนะคะ ดินสอใช้ร่างภาพวาดเส้น หรือการแรงเงานะคะ มีลักษณะเป็นแท่งก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราก็ต้องเหลาให้แหลมก่อนนะคะ ดินสอที่เรานิยมใช้ร่างภาพเขาก็จะเป็นดินสอ เอช บี นะคะ เพราะว่าจะมีสีน้ำหนักที่อ่อนแล้วก็ลบออกได้ง่ายนะคะ ต่อไปยางลบนะคะ ก็ใช้เพื่อลบรอยดินสอในส่วนที่เราไม่ต้องการ หรือส่วนหรือรอยสกปรกนะคะ หลังจากใช้งานแล้ว ถ้ายางลบมีรอยเปื้อนเราก็ต้องทำความสะอาดโดยถูกับกระดาษที่สะอาดนะคะ ต่อไปไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการวัดความยาว ไม่ว่าจะเป็นตีกรอบตีเส้นนะคะ สีเทียน สีเทียนก็ใช้ระบายสีโดยนำมาถูบริเวณที่เราต้องการระบาย ซึ่งสีเทียนนั้นก็จะเป็นมีลักษณะแท่งกลมแล้วก็มีหัวออกปลายแหลมนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ สีเทียนจะเหมาะสำหรับเด็กนะคะ หรือผู้ที่กำลังฝึกวาดรูปในขั้นเริ่มต้นนะคะ ซึ่งสีเทียมนี้ก็จะให้ค่าน้ำหนักอ่อนกว่าสีชอล์กนะคะ ต่อไปดินสอสี ใช้เป็นพื้นที่ในการวาดภาพหรือทำงานศิลปะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายดินสอเลยนะคะ แต่มีไส้เป็นสี วิธีการใช้ก็เช่นเดียวกันกับดินสอ ก็คือต้องเหลาให้แหลมก่อนใช้งานนะคะ จำได้นะคะว่าเทคนิคการใช้สีไม้นะคะ ที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยขั้นตอนแรกเราคือต้องเหลาสีให้แหลมนะคะ เพื่อที่สีของเราที่เราระบายลงไปจะได้มีเส้นที่คมชัดนะคะ ต่อไปสีชอล์กนะคะ ที่เราได้ใช้กันอยู่นะคะ สีชอล์กก็จะเป็นแท่งเหมือนกันกับสีเทียนแต่ว่ามันจะออกติดมือนะคะ แล้วก็เลอะได้ง่ายดังนั้นตอนที่เราใช้สีชอล์กนะคะ เราควรที่จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ ไว้เช็ดที่หัวสีนะคะ ก่อนที่เราจะระบายสีอื่นลงไปนะคะ การที่เราจะระบายให้สีสองสีมันเชื่อมกันได้นะคะ ซึ่งระหว่างรอยต่อของสีนะคะ เราควรที่จะระบายให้มีค่าน้ำหนักที่บางเบานะคะ ระบายให้มีค่าน้ำหนักอ่อนๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำอีกสีหนึ่งมาระบาย ใกล้ๆหรือชิดกันลงไป มันก็จะทำให้เกิดการประสานกลมกลืนกันเข้ากันได้ดีนะคะ ต่อไปสีน้ำนะคะ สีน้ำกับสีโปสเตอร์จะเป็นคนละสีกันแล้วก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันนะคะ สีน้ำจะบรรจุอยู่ในหลอดนะคะ ซึ่งสีน้ำนี้เราก็จะใช้น้ำเป็นส่วนผสม เพราะว่าสีน้ำนี่จะมีคุณสมบัติโปร่งใสนะคะ การลดค่าน้ำหนักของสีน้ำเราจะใช้วิธีการผสมน้ำให้เจือจางนะคะ สมมุติว่าเราใช้สีแดงนะคะ อย่างเช่นเหมือนกับ ดอกชบานะคะ สีแดงนะคะ สีแดงก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน มีหลากหลายโทน มีหลากหลายค่าน้ำหนักนะคะ เขาก็จะผสมกับน้ำ ถ้าผสมกับน้ำน้อยนะคะ ก็จะให้สีที่เข้ม แต่ถ้าผสมกับน้ำมากขึ้นนะคะ สีก็จะอ่อนลงตามระยะนะคะ ไม่ควรระบายสีทับกันหลายๆครั้ง เพราะว่าจะทำให้สีหม่น สีไม่สดใส ถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันสีแห้ง ต่อไปสีโปสเตอร์นะคะ มีลักษณะคล้ายสีน้ำคือต้องผสมน้ำเช่นเดียวกัน เป็นสีที่ใช้น้ำผสมในการระบายสี แต่สีโปสเตอร์นี้จะมีคุณสมบัติทึบแสงนะคะ มองเห็นสีได้ชัดคมเข้มกว่าสีน้ำ การลดค่าน้ำหนักของสีโปสเตอร์นั้นจะทำได้โดยการผสมสีขาวนะคะ อย่างเช่นเราใช้สีแดงผสมกับสีขาวเราก็จะได้เป็นสีชมพูนะคะ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของสีโปสเตอร์ก็คือสามารถระบายสีทับกันได้หลายๆครั้ง เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็ควรที่จะปิดฝาขวดให้สนิทแล้วก็เก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อยนะคะ ในการใช้สีโปสเตอร์กับสีน้ำก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือพู่กันนั่นเองนะคะ พู่กันเป็นอุปกรณ์ในการระบายสี น้ำและสีโปสเตอร์ หรืออาจจะมีสีอะคริลิก สีน้ำมันนะคะ สีที่ต้องใช้น้ำผสม เราก็จะใช้พู่กันนะคะ ส่วนปลายของพู่กันนั้นจะทำด้วยขนสัตว์และใยสังเคราะห์ ถ้าเป็นขนสัตว์นะคะ จะมีคุณสมบัติคืออุ้มน้ำได้ดีกว่าพู่กัน ทำที่ทำด้วยใยสังเคราะห์ พู่กันก็จะมีหลากหลายขนาดด้วยกัน ขนาดใหญ่นะคะ ก็ใช้ในพื้นที่ใหญ่ ขนาดเล็กก็ใช้ในพื้นที่เล็ก หรือเพื่อที่เก็บรายละเอียดต่างๆ และเน้นความสมบูรณ์นะคะ และพู่กันก็มีอยู่สองแบบด้วยกันคือพู่กันหัวกลมแล้วก็พู่กันหัวแบน พู่กันหัวกลมนั้นก็จะใช้สำหรับระบายสี พื้นที่กว้าง กว้างๆหรือระบายสีตาม ช่อง ที่มีขนาดพอดี กับกับพู่กันนะคะ ถ้าช่องใหญ่หรือพื้นที่กว้างเราก็จะใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ ถ้าช่องเล็กเราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะคะ ส่วนพู่กันหัวแบนหรือหัวตัดนะคะ เป็นพู่กันที่ใช้ในการ ระบายสีบนพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นการลงสีพื้นที่ไม่เน้นรายละเอียดนะคะ ถ้าเราเน้นที่รายละเอียดเราก็จะใช้เป็นพู่กันหัวกลม หรือจะเป็นการเขียนตัวอักษรเขียนป้ายนะคะ เขาก็จะใช้พู่กันหัวแบนกันนะคะ การวางพู่กันนะคะ หรือวิธีการเก็บพู่กันนั้นเราไม่ควรวางพู่กันโดยเอาปลายจุ่มลงในภาชนะรองรับนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนของพู่กันนั้นเกิดบิดงอเสียรูปทรงได้ ทำให้ระบายสีได้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าพู่กันมันก็จะแตกหรือมันก็จะบานออกไปนะคะ เราควรจะตั้งขึ้นนะคะ ควรวางพู่กันให้หันส่วนด้ามลง แล้วก็ปลายขนชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นจานสีนะคะ เป็นภาชนะสำหรับใส่สีและผสมสี จานสีควรที่จะเป็นสีขาว เพราะว่าถ้าเป็นสีอื่น เป็นสีนอกเหนือจากสีขาวจะทำให้เรามองเห็นสีที่อยู่ในจานสีที่เราผสมนะคะ เป็นสีหลอกตาได้นะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็ควรที่จะล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย สุดท้ายนะคะก็คือภาชนะใส่น้ำนะคะ ใช้สำหรับล้างพู่กัน อาจจะเป็นถังน้ำหรือจะเป็นแก้วน้ำพลาสติก หรือจะเป็นขวดน้ำนะคะ เราควรจะเตรียมไว้สองใบด้วยกัน ใบหนึ่งเราก็จะใช้สำหรับล้างพู่กัน ส่วนอีกใบเราจะใช้สำหรับใส่น้ำสะอาดเพื่อผสมสีนะคะ ในการผสมสีเราที่เราจะต้องผสมน้ำเราต้องผสมน้ำด้วยน้ำสะอาดนะคะ ถ้าเราเอาน้ำที่เราล้างพู่กันนั้นมาผสมจะทำให้สีของเรามันผิดเพี้ยนไปได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กระบวนการสร้างสรรค์การวาดภาพระบายสีนะคะ ก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ในกระบวนการวาดภาพระบายสีแต่ละชิ้นนะคะ ที่นักเรียนทำนักเรียนได้มีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการวางแผนกำหนดเป้าหมายว่าเราจะสร้างภาพอะไรวิเลือกวิธีการใด และวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นั้นมีอะไรบ้างนะคะ สอง การปฏิบัติงานนะคะ อย่างแรกเราควรที่จะคิดออกแบบภาพตามจินตนาการของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็จะร่างภาพลงในบนกระดาษหลายๆแบบหลายๆแผ่นด้วยกัน เพื่อที่เราจะได้เลือกแบบที่ดีที่สุด และนำไประบายสีในขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่าพอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ นักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะส่งผลงานของคุณครูนะคะ นักเรียนต้องไปตรวจสอบผลงานของตนเองก่อนนะคะว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้หรือไม่นะคะ ตรวจสอบผลงานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมปรับปรุงแก้ไขผลงานนะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อข้อบกพร่องของผลงานของเราแล้วนะคะ เราอาจจะมีจุดที่เราที่ควรปรับปรุงหรือจุดที่เราควรเพิ่มเติมนะคะ เราก็แต่งเติมบางส่วนตามความเหมาะสม เพื่อความสมบูรณ์ของงานแล้วก็เพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ก็จะมี วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้สร้างสรรค์ในการวาดภาพนะคะ แล้วก็เป็นกระบวนการสร้างสรรค์การวาดภาพระบายสีนะคะ ค่ะ ในสำหรับวันนี้ก็จะไม่มีภาระงานนะคะ สวัสดีค่ะ